2 สินเชื่อกู้ผ่านแอปได้นะครับไม่ต้องไปธนาคาร ถูกกฎหมาย ติดแบล็คลิสต์เครดิตบูโรก็สามารถยื่นขอสินเชื่อนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสินเชื่ออันแรกก่อนครับเป็นสินเชื่อฟินิกซ์นะครับผ่อนจ่ายรายเดือน จ่ายตามใจได้จ่ายขั้นต่ำได้นะครับจ่ายติดปุกได้นะครับสินเชื่อฟินิกซ์ เลือกผ่อนจ่ายได้12 เดือน24 เดือน36 เดือนนะครับ สมัครไม่ผ่านอีก15 วันกลับมาสมัครได้นะครับสินเชื่อฟินิกซ์ ถ้าเป็นลูกค้าเก่า ที่ผ่อนชำระดีเขาจะเพิ่มวงเงินให้นะครับจากหลักพันเป็นหลักหมื่น วงเงิน ในการ ขอสินเชื่อขั้นต่ำนะครับประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของเราขึ้นอยู่กับรายได้ของเราว่าเรามีอาชีพอะไร กู้ได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานข้าราชการ รัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถยื่นขอสินเชื่อนี้ได้ วิธีการสมัครนะครับเข้าไปดาวน์โหลดใน Google Play Store พิมพ์เข้าไปเลยว่าฟินิกซ์นะครับแล้วก็กรอกข้อมูล ส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือน รายการเดินบัญชีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน รูปถ่าย กรอกวันเดือนปีเกิดและก็อาชีพนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีระบบ AI คอยตรวจสอบนะครับ รู้ผลภายใน 30 นาทีถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับขึ้นอยู่กับทาง บริษัทของเขานะครับ ดอกเบี้ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ตามกฎหมายกำหนดนะครับนี่คือสินเชื่อฟินิกซ์ อีกสินเชื่อตัวหนึ่งก็คือ สินเชื่อเงินทันเดอร์นะครับอยู่ในเครือของ ธนาคารไทยพาณิชย์นี่ครับทั้งสองสินเชื่อนี้ โดยสมัครผ่านทาง แอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับดาวน์โหลดจาก Google Play Store เหมือนกันแล้วก็กรอก เอกสารกรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนรายการเดินบัญชีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนอัปโหลดรูปถ่ายอัปโหลด statement ผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยนะครับไม่ต้องไปธนาคาร ซึ่งสินเชื่อเงินทันเดอร์นี้15 วันสมัครไม่ผ่านกลับมาสมัครอีกได้นะครับได้เรื่อยๆไม่เช็คแบล็คลิสต์ไม่เช็คบูโรนะครับถึงติดบูโรก็สามารถยื่นขอสินเชื่อเงินทันเดอร์นี้ได้นะครับ วงเงินในการขอสินเชื่อขั้นต่ำนะครับ 3,000 ถึง 5,000 บาทขึ้นอยู่กับ เงินเดือนของเรานะครับอาชีพของเราว่าเราทำอาชีพอะไร สนใจก็ลองดาวน์โหลด 2 สินเชื่อนี้มาดูนะครับเพื่อเป็นเงื่อนไขเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับอย่าลืมนะครับฟินิกและก็เงินทันเดอร์นะครับถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่นแอปกู้เงินสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเกี่ยวกับธนาคารก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ 500 กว่าคลิปเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเข้าเงื่อนไขเพื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม